สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ วันนี้จะพามาดู ต้นกระทุ่มนะครับ ที่ นำมาเสียบนะครับ นี่นะฮะ ต้นกระทุ่ม นี่นะฮะอันนี้ คือ ที่ผมได้ชำไว้ก่อนแล้วนะฮะ ไปเอามาจากในสวน เนี่ยนะ เนี่ยครับ ตอกระทุ่ม หลายคนถามเข้ามาเยอะนะฮะ ใช้ตอกระทุ่มแบบไหนเนี่ยนะฮะอันนี้คือตอกระทุ่มที่ สามารถเสียบได้แล้วนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ต้นอวบนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด ไลค์ให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนมาบอกวิธีดีๆ ให้ได้ดูกันอีกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือเป็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ